สิบแปด เหตุผลทำไมต้องเหนื่อยก่อนรวย หนึ่ง ต้องเหนื่อยก่อนรวยแค่พยายาม ผ่านความท้อแท้ไม่ยอมล้ม ใจจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าทอง ความสำเร็จมาในที่สุดรอคอย สอง ฝึกตัวเองให้ผ่านทุกทน ล้มลุกคลุกคลานเป็นเรื่องใหญ่ แต่ความท้าทายนี้จะพาไป สู่ปลายทางที่ความสำเร็จคอย สาม ทุกก้าวที่เดินอย่าคิดถอย ทุกความล้มเหลวสอนให้เราแข็ง เมื่อเหนื่อยยากถึงวันที่มันแหง ค่าความพยายามจะมาถึงเอง สี่ ความเหนื่อยสร้างบทเรียนในชีวิต แม้มันจะหนักเท่าใดไม่ท้อใจ เพราะความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ทำให้ เรียนรู้และเติบโตจนสำเร็จ ห้า ต้องให้เวลากับการพัฒนา ลงมือทำด้วยใจไม่ท้อถอย ยิ่งมุ่งมั่นยิ่งใกล้ความสำเร็จ สิ่งที่ฝันไว้ไม่ไกลเกินไป หก สิ่งที่เราทำไม่ใช่แค่เพื่อรวย แต่มันคือการสร้างตัวตนในใจ ทุกสิ่งที่เจอคือบทเรียนที่ใหญ่ ทำให้เราเก่งขึ้นในทุกๆวัน เจ็ด ไม่มีทางลัดไปถึงจุดหมาย ต้องผ่านความลำบากทุกเส้นทาง ความสำเร็จมักต้องใช้เวลา แต่ผลลัพธ์จะมีค่าเกินกว่าใคร แปด ท้าทายตัวเองทุกๆวัน ไม่มีคำว่าสายเกินไป การเจอปัญหาคือเรื่องธรรมดา แต่การฝ่าฝันไปให้ได้คือชัยชนะ เก้า อย่ายอมแพ้เมื่อทุกอย่างดูยาก ความสำเร็จมักจะรอหลังจากความล้มเหลว ไม่ต้องกลัวหากวันใดมันจะยาก เพราะเหนื่อยวันนี้จะมีพรุ่งนี้ที่แจ่มใส สิบ ทุกการลงทุนในตัวเอง จะคืนกำไรในวันข้างหน้า ความพยายามนั้นจะไม่สูญเปล่า ทุกความเหนื่อยคือการเดินทางสู่รางวัล สิบเอ็ด เรียนรู้และยอมรับความล้มเหลว เพราะทุกความผิดพลาดคือลู่ทาง ให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จใหญ่ และรู้ว่าทุกย่างก้าวมันไม่ไร้ค่า สิบสอง ทุกความเหนื่อยมีค่าของมัน ทุกๆการทำนั้นจะสอนให้เรา เมื่อรู้ค่าของความเหนื่อยที่มันผ่านมา ความรวยจะตามมาพร้อมรางวัลใหญ่ สิบสาม ความเหนื่อยไม่ทำให้ใจท้อ แต่สร้างความมุ่งมั่นในตัวเอง เมื่อก้าวพลาดมันคือบทเรียน ให้เราเติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่ง สิบสี่ เมื่อเหนื่อยแล้วรู้ว่ามันสำคัญ ทุกการทำงานจะไม่สูญเปล่า เพราะในความเหนื่อยจะมีความสำเร็จ ที่จะทำให้เรามีรางวัลในมือ สิบห้า สู้ต่อไปแม้เส้นทางมืดมน ความพยายามไม่ใช่เรื่องของโชค เมื่อเราเหนื่อยแล้วจะเข้าใจ ว่าความสำเร็จมันจะมาหลังจากลำบาก สิบหก ความพยายามจะพาเราไปถึงที่ แม้เส้นทางจะยาวและเหนื่อยล้า เพราะในที่สุดความสำเร็จจะมา เป็นรางวัลจากการทำงานหนัก สิบเจ็ด รวยไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือการทำงานหนักเป็นนิสัย ทำให้ทุกก้าวยากของวันนี้ กลายเป็นกำไรในวันพรุ่งนี้ สิบแปด เมื่อทำงานหนักแล้วรู้ว่าได้ผล ทุกความเหนื่อยจะไม่เปล่าประโยชน์ เมื่อก้าวไปข้างหน้าและไม่ท้อใจ ความสำเร็จจะมีรางวัลให้คุณในที่สุด ประโยครวยไม่ใช่เรื่องโชค สื่อถึงแนวคิดที่ว่าความร่ำรวยไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะดวงดีแต่เกิดจากความพยายามการวางแผนความรู้ทักษะและความมุ่งมั่นในการทำงานหรือการลงทุนอย่างต่อเนื่อง แนวคิดนี้มักจะเน้นว่า ความรู้และการศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างโอกาสและตัดสินใจอย่างถูกต้อง ความมีวินัยทางการเงินเช่นการออมการลงทุนและการจัดการความเสี่ยงมีผลอย่างมากต่อความมั่งคั่งในระยะยาว ความขยันและลงมือทำจริงแยกคนที่แค่หวังจะรวยออกจากคนที่ลงมือสร้างความร่ำรวย ถ้าอยากรวยคำถามต่อมาก็คือรวยแบบไหน รวยเงินรวยเวลารวยสุขภาพหรือรวยทั้งชีวิต แต่ถ้าโฟกัสที่รวยด้านการเงินนี่คือแนวทางเบื้องต้นที่ใช้ได้จริง หนึ่ง เปลี่ยนความคิดก่อน หยุดคิดว่าเงินคือสิ่งที่ต้องหาให้พอใช้ แล้วเริ่มคิดว่าเงินคือเครื่องมือสร้างโอกาส คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินอย่างเดียวแต่ให้เงินทำงานเพื่อเขาด้วย สอง รู้จักหารายได้หลายทาง นอกจากงานประจำลองหารายได้เสริมเช่นขายของออนไลน์รับฟรีแลนซ์หรือทำคอนเทนต์ ศึกษาเรื่อง Passive Income รายได้ที่ไม่ต้องลงแรงตลอดเวลา เช่นการลงทุนหุ้นคอนโดให้เช่า สาม บริหารเงินให้เป็น เก็บก่อนใช้ไม่ใช่ใช้ก่อนเก็บ ใช้กฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ หรือ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ ก็ได้แล้วแต่สไตล์ อย่าปล่อยให้เงินหายไปกับของไม่จำเป็นโดยไม่รู้ตัว สี่ พัฒนาทักษะอยู่เสมอ ทักษะดีรายได้ยิ่งดีเช่นสื่อสารการขายเทคโนโลยี ภาษา โลกเปลี่ยนเร็วคนที่เรียนรู้ไวจะมีโอกาสมากกว่า ห้า ลงทุน อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยลงทุน เริ่มเล็กๆแล้วเรียนรู้ ศึกษาเรื่องหุ้นกองทุนอสังหาหรือธุรกิจ ใช้เวลาสร้าง พลังทบต้น ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้เปรียบ หก อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผลักดัน อยู่ใกล้คนคิดบวกคนทำงานคนพัฒนา ติดตามเนื้อหาสร้างแรงบันดาลใจไม่ใช่แค่ความบันเทิง กฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ เหมาะสำหรับคนที่มีรายได้กลางๆและเริ่มต้นวางแผนการเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่นค่าอาหารค่าเช่าบ้านค่าเดินทางค่าน้ำไฟ และอื่นๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับความสุขส่วนตัว เช่นกินของอร่อยเที่ยวดูหนังซื้อของที่อยากได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการออมและการลงทุน เก็บเงินฉุกเฉินลงทุนกองทุนหุ้นหรือหนี้ที่จำเป็น ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กกฎ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ เหมาะกับคนที่ต้องการเก็บเงินอย่างจริงจัง หรือเน้นความมั่นคงในอนาคต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมด รวมทั้งจำเป็นและไม่จำเป็น ใช้จ่ายอย่างมีสติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการออมและลงทุน เช่นเดียวกับด้านบน สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการให้หรือทำบุญ เช่นบริจาคช่วยครอบครัวทำบุญ คุณสามารถปรับเปอร์เซ็นต์ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณได้เช่น หกสิบ สามสิบ สิบ หรือ หกสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ สรุปสั้นๆ อยากรวยคิดให้ต่าง ทำให้จริงอดทนให้พอเรียนรู้ไม่หยุด อยากให้ผมช่วยวางแผนการเงินหรือแผนรายได้ในแบบที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณไหมครับ การคิดแบบเจ้าของธุรกิจหรือผู้ลงทุนมากกว่าคิดแบบผู้บริโภคเป็นแนวทางที่หลายคนใช้เพื่อสร้างความมั่งคั่ง